ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการนะฮะ การใช้ WiFi ให้มีประสิทธิภาพนะฮะ ให้มันสามารถได้รับความเร็วเต็มที่นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลื่อนเลื่อนไหลนะครับ คราวนี้มันมีวิธีใช้งานอยู่นะครับ อันที่หนึ่งคือเราต้องรู้ว่า คลื่นที่เราใช้เนี่ยมันเป็นคลื่นอะไรนะครับ คลื่น ห้า หรือคลื่น สองจุดสี่ นะครับ คลื่น ห้า เนี่ยมันก็จะมีความเร็วในการใช้งานที่สูงกว่านะครับ เราดูว่า เครื่องโทรศัพท์ของเราหรือโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยรองรับ WiFi ห้า หรือเปล่านะครับ มันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ครับ ในกรณีที่เครื่องเราเนี่ยรองรับ WiFi ห้า กิกนะครับ แล้วก็รองรับ สองจุดสี่ กิก มันจะขึ้นมา อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็น Access Point ที่ปล่อยคลื่น สองจุดสี่ และคลื่น ห้า ทั้งคู่นะครับ ก็คือถ้า ตัวปล่อยเนี่ยสามารถปล่อย ห้า ได้ แล้วมือถือของเราเป็นมือมือถือเครื่องที่เป็นตัวรับเนี่ยก็รองรับ ห้า เช่นกันนะครับ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองทดสอบประสิทธิภาพโดยการทำ Speed Test ให้ดูนะครับ อ่ะ ก็เลือก Speed Test สักตัวหนึ่งครับ อาจารย์เลือกของคนละค่ายเลยแล้วกันนะฮะ ไปของค่าย True เลยนะ มาดูครับ จากนั้นเราก็กดเริ่มทดสอบเลยนะครับ อันนี้อาจารย์ Connect WiFi ปกตินะฮะ สังเกตอะไรไหม เห็นไหมฮะ มันวิ่งไปที่ สองร้อย กว่า เห็นไหมครับ นี่คือการ Connect WiFi ห้า นะฮะ ตัวส่งปล่อย ห้า ตัวรับซึ่งเป็นมือถือเราก็ปล่อย ห้า เช่นเดียวกัน แบบนี้มันก็จะได้ความเร็วเต็มที่นะครับ อ่า มันขึ้นมาแล้วว่าความเร็วในการดาวน์โหลดเท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบสอง เมกะบิต per sec นะครับ อ่า ความเร็วในการอัปโหลดเท่าไหร่ครับ เราปล่อยให้มันทำงานไปก่อนนะฮะ อ่า โอเค มาแล้วฮะ ความเร็วในการอัปโหลดครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า เมกะบิต per sec เห็นไหมครับ เร็วกว่าสายแลนร้อยธรรมดาอีกนะครับ อ่า อันนี้ก็สังเกตดูว่าเรานะครับ ตัวส่งตัวรับของเราซึ่งเป็นมือถือเนี่ยรองรับเทคโนโลยี ห้า กิกหรือเปล่านะครับ อ่า มันแตกต่างกันกับตัวแพ็กเกจมือถือนะฮะ ตัวนี้เป็น WiFi นะฮะ WiFi ห้า นะครับ ระยะทางเนี่ย ตัวส่งเนี่ยมันปล่อยมาใกล้กว่านะครับ แต่มันเร็วกว่า WiFi สองจุดสี่ เนี่ยระยะทางที่มันส่งออกมาเนี่ยมันส่งได้ไกลกว่านะครับ แต่มันช้ากว่า เห็นไหมฮะ เราก็ดูว่าตัวรับของเรามือถือของเราเนี่ยส่วนใหญ่มือถือชุดรุ่นใหม่ๆมันจะรองรับ ห้า กิกหมดแล้วนะครับ เวลาเราเลือกเราก็สังเกตเอานะครับว่า อ่าเรา connect กับ WiFi ห้า กิก หรือว่า WiFi สองจุดสี่ สองจุดสี่ กิกนะครับ ซึ่งมือถือเนี่ยมันจะมีมีบอกอยู่นะครับ เห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นตัวนี้เป็นคอมเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นนะฮะอ่ามันจะไม่เห็นมันก็จะขึ้นธรรมดาแบบนี้นะฮะ แต่แต่บาง WiFi ที่เขาเป็นอ่าปล่อยสองสัญญาณเป็น Dual Band เหมือนกันเขาอาจจะเขียนห้ากิกไว้ข้างหลังตรงนี้นะครับอ่าเราก็ดูเอาว่า โอเค เราเชื่อมต่อกับ WiFi ที่ ถูกต้องนะครับ รองรับห้ากิก ตัวรับของเราก็ห้ากิก มันก็จะทำให้การใช้งานอ่าการใช้งานของเราเนี่ย รวดเร็วถูกต้องนะครับ สมบูรณ์นั่นเองนะ อ่ะโอเค วันนี้ให้เทคนิคไว้เท่านี้นะครับ ก็ตัว Speed Test เนี่ยใช้ได้ฟรีนะครับ ใน Google ไม่อยู่เราก็ ลองทดสอบ อวัดความเร็วดูได้นะครับ และอีกประการหนึ่ง WiFi ใช้ให้ดีมันจะต้องอยู่ใกล้นะครับ ถ้าเราอยู่ไกลมากเนี่ยคลื่นมันก็จะน้อยความมันก็จะเร็วน้อยลงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ